ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มีรักนักสะสมนะครับ มาพบอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนส่องเหรียญนะครับ พอดีนะครับมีเหรียญ ที่นะครับเจอมานะครับเจอมากับตัวเลยนะครับ และ มี แม่ค้านะครับ แม่ค้าที่โรงอาหารนะครับ ได้ เอาเงินทอนมาให้นะครับ ทอนเหรียญชนิด1 บาทแบบนี้นะครับ ก็เลย มีโอกาสนะครับ มีโอกาส ได้เจอ <laughs> ได้พบเจอนะครับเหรียญ ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับใครมีนะครับราคาสูงถึงหลัก 1,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ ชนิด 1 บาทนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับว่าเหรียญที่ เพื่อนๆมีอยู่นะครับ เป็นเหรียญแบบไหนนะครับเหรียญแบบไหนนะครับ ลักษณะต้องเป็นแบบไหนนะครับ ถึงมีราคาหลัก 1,000 บาทนะครับ1 บาทแลก 1,000 นะครับ เราไปรับชมลักษณะนะครับที่ทางช่องได้เจอครับ และ มา กลับมานะครับ กลับมาบอกแม่ค้าว่าเหรียญที่ ได้มานะครับเป็นเหรียญที่ คุณพี่นั่นแหละนะครับ ได้เอามาให้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะ เอาเงินไปทอน นะครับ เศษแบบนี้นะครับ เศษลักษณะ ที่มี ความต่างนะครับ และปีพศนะครับ และปีพศ ดังกล่าวนะครับพศดังกล่าวก็คือ ดังต่อไปนี้นะครับเราไปชมกันครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ ครับมาดู เหรียญ แปลกกันนะครับเหรียญแปลกเขาเรียกว่าเหรียญที่ลักษณะนะครับ มีความต่างนะครับก็คือ ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่นะครับ ก็ลองสังเกตเหรียญที่เพื่อนๆมีนะครับ สมมติว่าเหรียญปี 56นะครับปี 56 เพื่อนๆก็ลองพลิกดูนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ แต่นี่รู้สึกว่าเป็นเหรียญที่รู้สึก จะเอียงหน่อยๆนะครับเอียงหน่อยๆนะครับพระเศียรจะเอียงหน่อยนึง แต่ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเหรียญนี้นั่นเองนะครับ ปี 56 เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองหมุนดูนะครับ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นพระเศียรขวางครับเขาเรียกว่าพระเศียรขวางแบบนี้นะครับ พระเศียรขวางแบบนี้นะครับ ราคานะครับ สูงถึง500 บาทนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ และถ้าพระเศียรตรงนะครับยิ่งก็เป็นพระเศียรตรง และสภาพสวยๆนะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ทางช่อง ไม่มีนะครับไม่มีนะครับก็มีหลายท่าน มาขอซื้อไปแล้วนะครับก็ขายเป็นราคาหลักพันนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีราคานะครับมีราคาแบบนี้นะครับ อย่าเผลอใช้นะครับเพื่อนๆลองดูก่อนนะครับ นี่คือพระเศียรขวางนะครับ พระเศียรขวาง เห็นไหมครับนี่คือเหรียญราคาละ หลักพันครับหลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรขวางคือหลักร้อยนะครับ ก็ตามสภาพนะครับราคาใหม่แบบ UNC เลยครับเหรียญละ500 บาทนะสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเหรียญแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่ายัง ไม่มีราคานะครับเพราะว่า เป็นเหรียญที่ ยังเอียงไม่เยอะนะครับเอียงไม่เยอะนะครับแบบนี้นะครับ ก็เป็นราคาหลักสิบอยู่นะครับแบบนี้นะครับหลักสิบ หรือไม่อาจจะไม่มีราคาเลยนะครับมีแค่ราคาหน้าเหรียญนะครับ และไปดูนะครับไปดู เหรียญที่เจอนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดออกมาได้นะครับคือเหรียญ ปกตินะครับเหรียญปกติปีพ.ศ. 2529 นั่นเองนะครับโอ้โหก็ลุ้นอยู่นะครับว่า ถ้าตรงช่อฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นช่อฟ้ายาวนะครับช่อฟ้ายาวราคาสูงถึงหลักพันนะครับหลักพันนะครับ ซึ่งเหรียญชนิด1 บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับทีแรกนึกว่าเป็นเหรียญปี 27 นะครับแต่ไปมาเป็นปีพ.ศ. 2529 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ อันดับหนึ่งของเหรียญหายากชนิด1 บาทนะครับมีจำนวนการผลิตก็อยู่ที่4 ล้านนะครับ4,200,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปี2529นะครับมีผลิตขึ้นมา2บล็อกนะครับก็คือ แบบช่อฟ้าสั้นนะครับกับก็ช่อฟ้าสั้นก็คือแบบนี้นะครับและช่อฟ้ายาว ไม่แน่ใจว่า แบบไหนนะครับที่มีการผลิต มากน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่อฟ้ายาวน่าจะนะครับความน่าจะเป็นน่าจะ ผลิตน้อยกว่าช่อฟ้าสั้นแบบนี้นะครับถึงมีราคาสูงถึงหลัก 1,000 ขึ้นนะครับ 1,000 ขึ้นครับสำหรับเหรียญชนิด1 บาทปี 2529 นะครับช่อฟ้ายาวนะครับเพื่อนๆลองหาดูนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ได้มาเหมือนกันนะครับเจอนะครับเจอ นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีราคา ถ้าเป็นสวยๆนะครับก็500นะครับ นะครับ500ขึ้นนะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับประมาณ 500-600 นะครับ เพื่อลองสังเกตดูนะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญดูเฉพาะปีพ.ศ.นะครับ มีราคาสูงถึง หลักเกือบพันนะครับแบบนี้นะครับ อย่างต่ำนะครับอย่างต่ำก็300นะครับแบบนี้นะครับ 200-300 นะครับ นะครับนี่ก็มีทางช่องมีข้อมูลมาฝากนะครับเพื่อนๆที่ ใช้เหรียญอยู่นะครับก็ลองหาดูนะครับ เพื่อนๆใครมีก็สามารถที่จะนะครับ ส่งมาให้กับทางช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับ จะเช็คให้ครับว่าเหรียญแบบนี้ราคาสักเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับสำหรับข้อมูล เหรียญกระสาบที่มีราคานะครับ ที่เจอมานะครับเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างหายากนะครับ ถือว่าถ้าใครเจอถือว่าความโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็มีมาฝากประมาณนี้นะครับก่อนอื่นขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับขอคนละแชร์นะครับเพื่อนๆเผื่อใครมีนะครับจะได้ รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ